ดูวิธีเก็บรองเท้าของ FRANKY นะครับ
ทำพระหน่อยสิ ทำพระอะไรไปแกล้งกันโหไปเอาให้เขานั่นน่ะนะ ระวังโดนพระนะลูกใจเย็นๆอ่าเก่งอ่าอ่ากลับสิกลับกลับไง
เอาอีกข้างนึง
โอ้ยหลานกู
ไปตรงนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลย
เด็กเก็บรองเท้า พ่อพ่อทำพระเด็กเก็บรองเท้า
ใครใครคิดไอเดียให้เนี่ย ใครเป็นคนคิด <laughs> อายกคิดเหรอ
อย่าไปแกล้งเขาพอแล้วสลินีด่าว่า
เอาเอาเพชรอีกเอาเอาเพชรอีก
ให้เพชรก็
เดี๋ยวพี่กลับเลย
เออ คือว่าแล้วคือว่าแล้ว
ตะกี้ทำงี้จากนี้แล้วก็โยก
เพชรใจร้ายว่ะ
จากนี้กระโดดดิ
พี่เพชรใจร้ายอ่ะ
เออไปเรื่อยไปเรื่อยเออ ไปเรื่อยจับข้างล่างจับข้างล่างดิ ย่อลงย่อลงไปไปจับข้างล่างไม่ใช่
เดินลูก
เออเออแล้วยกยกยก
เฮ้ยทำสมาธิ
ไปที่ยก ยกก็ยกยกอย่างนี้ ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นยกยกแล้วขยับข้างหน้านี่เร็วลองดูดิ ลองดูลองดู ไม่จับขาจับพนักเก้าอี้ไว้ที่นั่งเนี่ยจับตรงนี้ไว้
ลึกลึกไหมเนี่ยน้ำลึกไหม
จับไว้จับไว้จับสองมือ
เดี๋ยวลูกตกกับพี่แก้ว
แล้วยกฮึบฮึบเออไปไปเรื่อยไปเรื่อยฮึบเออไปเรื่อยเออละนั่นแหละ ไปเรื่อยไปเรื่อย ฮึบเออมามาไปใกล้ดิไปนู้นดิไปนู้นดิเออฮึบเออฮึบเออนั่นแหละนั่นแหละ ไปไปไปเรื่อย
ไปลูกไป
ฮึบช้าช้า
ฝึกปอดลูกฝึกปอด
อย่าโยกอย่าโยกยกยกกระโดดยกเอออะไรไปเรื่อย
ไปกว่าจะถึง
เออละเออ
กว่าจะถึง
เอออย่าโยกอย่าโยกยกขึ้นฮึบเออฮึบเออนั่นแหละ
ถึงด้วยเลย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายดิ ไปซ้ายเออหมุนซ้ายเออ ถึงยังได้ยังได้ยัง ได้ยัง ฮึบเออ ได้ยังได้ยัง
ตัวใหญ่แล้วลูกอุ้ย
เออ
ใครอย่าไปแกล้งหลานเลยนะไม่เอาเลยนะ เหนื่อยแทนเลย ไม่เกาหัว